ไอ้สัสชอบห้าเฉียบมาท่านผู้ชมฮะห้าเฉียบมาเร็วไปนิดนึงถ้ามาแบบท้ายๆนี่เอา MVP ไปเลยนะเฉียบมาเฉียบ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 มาดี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 อะสวดคาถาชินบัญชรกันอย่างพร้อมเพรียง ชอบตรงชักกลขึ้นมาแล้วแบบมีเสื้อเกราะให้ใส่น่ะ ดีดีเฮ้ยวันนี้ดีว่ะไปกันต่อฮะ
My name is เบนเนตอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี I come from จะไหมจะไหม จะไม่กลับหลัง ยังไม่ได้ดี I come from จะไม่กา
โคตรดี โคตรดีอ่ะ
My name
ชอบชอบอ่ะชอบขออีกรอบนะ
is เบนเนตอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
เบนเนตอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีบุ๋มก็บอกว่าดีสบู่เบนเน็ต
สบู่เบนเนต
I come from จะไหม
จำไหม
จะไหม จะไม่กลับหลัง ยังไม่ได้ด
ไอ้ทำไมวันนี้มันดีๆอย่างนั้นเลยวะ
ี I come from จะไม่กา
เดี๋ยวเอาไปสี่เฉียบมาคลิปนี้ฮะเฉียบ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 อ่ะวันนี้ดีวันนี้ดีมากนะจะไม่กลับหลัง ต่อต่อต่อ